ตัวใหญ่อ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แก๊สชีวภาพ
คนตัวเมีย บอลเฮ้ยโยโย่ทำอาหารให้เฮ้ยโยโย่
สวัสดีคุณ
อันนี้ให้คน อันนี้ให้คน อันนี้มาทำให้ดูไงว่าขี้หมูอ่ะมันทำแก๊สได้จริง
สวัสดีสุกร
โอ้โห สุกรหมู
นึกนึกว่าเขาทำอาหารให้หมู
ไปแล้วไม่ไหว
แล้วหมูจะกินไก่ทอดได้ไงฮะ เอออุ้ยสูงอ่ะ ตัวสูง แต่เขาเขาชักเวียนหัวไก่ขี้หมูนี่แล้ว
แต่หนักเป็นตันเลย
เฮ้ยมันฉี่มันฉี่
เยี่ยวแตกโอ้
โอ้
โอ้โห
ยเฉียเกี่ยวแตก
โอ้
โอ้โห
แล้วมึงก็นอนทับอ่ะนะ
เออ เสร็จแล้วมันก็นอนทับ
ไอ้ทุเรศ
ไอ้หมูเนี่ยแม่งทุเรศอ่ะฉี่เสร็จแล้วแม่งนอนทับ
ฉี่แล้วอ่ะ สั่นไปสั่นมา
เอากล้องเอากล้อง
โอ้ย
มาดูแต่มาแล้ว
มาแต่มาดู
แต่มาดูแล้ว
โอ้ ไม่ปล่อยแก๊สอด โอ้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีหน่อยเฮ้ยหนีหน่อยพี่ตัวใหญ่ครับ
โอ้ ย เยี่ยวที่เป็นลิตรเลยวะน่ะ เยี่ยวดิมันเยี่ยวนานมาก
โอ้ยเหี้ยโหดมาก
โอ้โห
มันโหดมาก
หมูเยี่ยว
เนทเนทมาดูนี่เร็วเนท
โอ้เตะขี้ตัวเองอีก
โอ้โห สุกรบ้าเอ้ย
โอ้ แต่สุกรนะ
เนทดูนี่เร็ว
หยุดเริ่มหยุดแล้ว อยู่แล้ว จะอยู่แล้วมาไม่ทันแล้ว
เสร็จแล้วมันก็
แล้วแม่งก็นั่งทับโอ้ยกินขี้
โอ้ย ไอหมู
อุดอุดสวัสดีครับพี่หมู
อ่ะไปแล้ว
แอบดูฉันฉี่ได้ไงฮะไอเด็กลูกจิ๊ก
โอ้โห แม่งแมลงวันตอมเต็มเลยหมูบ้า